สวัสดีทักทายยามเย็นจ้าทุกคนคลิปนี้นะคะเจี๊ยบก็มาทักทายเพื่อนๆพี่ๆนะคะอยู่ที่ทุ่งนาทุ่งหนองตูบของเราอีกเช่นเคยนะคะทุกคน ขณะนี้นะคะข้าวของเจี๊ยบนะคะก็เริ่มเหลืองเป็นบางส่วนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ค่ะข้าวของเจี๊ยบนะคะก็เริ่มเหลืองนะคะเพราะว่า ก็รอกัน อยู่นะคะ ปีที่แล้วเก็บเกี่ยวประมาณวันที่30เนาะ30มีนาแต่ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไปเดือนเมษานู่นละค่ะทุกคน ไปเดือนเมษาเลย ปีนี้ ปีที่แล้วเจ๊ก็ไม่รู้ว่าทำเร็วหรือทำช้าเนาะเจ๊ก็ไม่จำเพราะว่า เราเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ทำการ ทำนาเลยนะคะไม่ใช่ว่าเราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเราจะได้ทำเลยเนาะเราก็ต้องสูบน้ำออกเพราะว่าปีนี้น่ะ ข้าวน้ำท่วมน้ำก็ต้องเยอะ ใช้เวลาสูบน้ำก็ประมาณอาทิตย์เนาะเป็นอาทิตย์เกือบ2อาทิตย์นะคะถึงจะได้หว่านได้อะไรเนาะแล้วทีนี้พอเราหว่านเสร็จเราก็ต้องรอให้ดินมันนิ่งก่อนเราถึงจะได้หว่านนะคะทุกคน นี่บรรยากาศนาของเจี๊ยบโหเริ่มเหลืองอร่ามแล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นบรรยากาศอยู่บ้านนาน้อยนะคะบ้านนาน้อย บรรยากาศดีมากเลยทุกคนช่วงนี้บรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ ก็ ไม่ได้ทำเยอะนะคะทุกคนก็พูด ถึงประมาณริมสระนู่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เจี๊ยบก็มาทักทายทุกคนยามเย็นนะคะให้ชมอันนั้นก็เป็นบริเวณทุ่งหนองตูบเนาะ นี่ก็เป็น บ้านหลังเขียวๆบ้านเจี๊ยบนะคะ แต่ตรงกลางอเมซอนในบ้านป้าค่ะ ทุกคน ที่ต้องพูดแล้วก็เดินอย่างนี้นะคะเพราะว่าขาตั้งกล้องเจี๊ยบมันสั่นเฮ้ยก็ ค่อยๆถ่ายนะคะ ขาตั้งกล้องไม่ดีทุกคนเลย อยากได้ใหม่ก็ ใช้ไปก่อนเพราะว่าซื้อเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะการ ทำคลิปหรือว่าอะไรนี่ต้องลงทุนเนาะ เพราะว่าถือมันก็เหนื่อย บางทีเราก็ต้องซื้อบางทีอะลูกเต้าเอาไปเล่นนะคะ ชอบมุมนี้จัง บรรยากาศดีมากเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวพาไปรับชมเจ้าก็จะเดินไปแบบนี้เนาะ คันนาก็ มีหลุมนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เห็นไหมมันมีหญ้า ก็จะเอาควายมาเลี้ยงตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเอากลับคอกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่า มากินข้าวโพดนะ <laughs> เจ้าตัวเล็กนะคะ มากินข้าวโพดนะก็เลยเอาไปนะคะ โอ้ ให้ดู อันนี้หมา มาเล่นข้าวนะคะ ตอนเช้าบางทีเราไม่ได้สังเกตเนาะ ก็หมาเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะ ของเจี๊ยบไม่ลงนะคะ ทุกคน บรรยากาศ ภูมิใจค่ะ มันเหลืองแล้วทุกคน ข้าวของเรามันเริ่มเหลืองแล้ว ช่วงนี้ก็ดูอากาศก็ดูอบอ้าวนะคะ อบอ้าวร้อนๆนะคะ ร้อน ครึ้ม บ่ายๆมาก็เริ่มมีแดด แต่พอตกเย็นมาบรรยากาศดีนะทุกคน คือตอนนี้ถามว่าร้อนไหม ไม่นะคะ ธรรมดา ธรรมดา เพราะว่าไม่มีแดดแล้ว อากาศก็พอดิบพอดีนะคะ ไม่เย็นไม่ร้อนนะคะ พอดิบพอดีนะคะ ทุกคน บรรยากาศตอนเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวให้ รับชมนะคะ ค่อยๆจับนะคะ เพราะขาตั้งกล้อง <laughs> เจ๊ก็พูดตลอดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน บรรยากาศนาข้าวของเรา เจี๊ยบก็ต้องถ่ายไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยถ้าเลยเดือนเมษาอะไร เจี๊ยบก็จะได้เก็บเกี่ยว แล้วก็จะไม่มีโมเมนต์นี้ เผื่อจะได้ โมเมนต์มีนาข้าวรวงข้าวสวยๆ ก็นู่นแหละนะคะ เดือนกันยาตุลานู่นนะคะ ถึงจะได้เก็บเกี่ยวข้าวนาปังนะคะ ทุกคนรอบใหม่ เพราะว่าเจี๊ยบจะทำนา2รอบ แล้วประมาณเดือนปลายเดือนเมษาพฤษภาก็จะได้หว่านข้าวนาปีนะคะ อันนี้เป็นข้าวนาปังจ้าทุกคน ข้าวนาปังของเรานะคะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ เอา วันนั้น ลืมบอกน้ำมาเอาปลานะคะ น้ำก็แห้งนะคะ โอ้โห ชอบมุมนี้จังเลยจ้ะ ทุกคน คลิปนี้ก็ทักทายเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า บ๊ายบาย